สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพามาชมบอนสีสวยๆที่ชื่อว่าบอนสีชายชลกันค่ะ บอนสีชายชลเขาก็จะมีราคาที่สูงมากเลยค่ะ แต่ใบ ของเขาก็จะสวยมากเช่นเดียวกันค่ะ การดูแลก็จะเหมือนบอนสีทั่วไปเลยค่ะ เขาชอบน้ำมากเลยค่ะ เราก็จะมีจานรองน้ำให้เขาด้วยค่ะ การปลูกเราก็จะใช้ดินร่วนผสมกับขุยมะพร้าวหมักแล้วก็ใบมะขามค่ะ บอนสีส่วนมากก็จะชอบใบมะขามค่ะ ก็จะช่วยให้เขามีสีที่สวยมากค่ะ เราก็จะเลี้ยงเขานอกตู้อบค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีการกางสแลนให้เขาค่ะ เราจะให้เขาโดนแดดในช่วงเช้าเช้าค่ะ ส่วนกลางวันก็จะร่มรำไรค่ะ บอนสีถ้าร่มเกินไปสีเขาก็จะซีดค่ะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ ถ้าไม่โดนแดดเลย ส่วนการให้ปุ๋ยเราก็จะให้ปุ๋ยเม็ดละลายช้าค่ะ เราก็จะให้ ทีละไม่กี่เม็ดค่ะ บอนสีชายชลค่อนข้างจะโตช้าค่ะ เราก็จะคอยบำรุงเขาด้วยฮอร์โมนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า M100 ค่ะ ให้เขามีอาหารได้กินอยู่ตลอดค่ะ ส่วนแมลงเราก็จะคอยดูแมลงไม่ให้มารบกวนเขาค่ะ แล้วเราก็จะคอยเปลี่ยนกระถางให้เขาเรื่อยๆเมื่อเขาโตขึ้นค่ะ ใบและสีเขาสวยมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ